สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับของเล่นตัวใหม่อีกนะคะ อันนี้คือพี่ควาย buffalo นี่นะคะ แกะแล้วนะ นี่เลยพี่ควายของเรา นี่ซื้อให้มาเป็นแฟนกับพี่ควายตัวเดิมนะคะ นี่เทียบสีเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้พี่ควายตัวใหม่จะเป็นสีเหมือนสีโคลนนะคะ แบบ ออกน้ำตาลมีลายๆเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ดูเดี๋ยวดูข้างกล่องกันนะคะ ว่าจะเคลมเหมือนกันกับพี่ควายตัวเดิมหรือเปล่า อันนี้เคลมข้างกล่องก็จะมี ไฟที่ตานะคะ แล้วก็นี่ หัวโยกได้นะคะ อันนี้หางสะบัดได้แล้วก็ ต้องใช้ถ่าน AA 3 ก้อนนะคะ อันนี้เราซื้อมาแล้วให้ทางร้านใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลอง เปิดดูดีกว่าค่ะว่าจะเหมือนที่เขาเคลมไว้ข้างหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูตัวก่อนนะคะ นี่นะคะ อ้าว นี่เลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่าว่าจะเหมือนที่เขาเคลมไว้ไหม หัวโยกได้นะคะ ตาเป็นสีแดงเหมือนที่เคลม แล้วก็หางสะบัดได้นะคะ นี่นะคะ ไปแล้วไปแล้วจะไปชนกับพี่ช้างเหรอ เดี๋ยวเราให้พี่ควายเขาเดินด้วยกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ โอ้ย นี่นะคะ ว้าว พี่ควายจะล้มแล้ว โอ้ นี่ไงคะ อุ้ยสีสวยเลยค่ะ พี่ควายตัวใหม่สีแบบ ชัดขึ้นชัดเจนขึ้น โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ